สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training เพจบ้าน SketchUp ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแสดงเทคนิคนะครับในการทำลักษณะของชิ้นงานนะครับที่โค้งอย่างนี้หลายคนเนี่ยอยากทำแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับให้มันโค้งอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ extension ที่ใช้นะครับก็คือ Shape Bender นะครับตรงนี้นะครับเอาละฮะเริ่มวิธีการดาวน์โหลดก่อนนะครับเหมือนเดิมครับให้เราไปที่ sketchuation.com นะครับมีของฟรีนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับโหลดได้เลยนะครับก็คือไปที่คำสั่งนะครับตรงนี้ไปสมัครสมาชิกก่อนแล้วก็ มาที่คำสั่ง plugin store และพิมพ์คำว่า Shape Bender Bender นะครับก็คือ shape ก็คือรูปทรงแล้ว bend นะครับก็คือ การดัดนะครับมาดูคลิกดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ติดตั้งเลยนะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากครับไปที่คำสั่งครับถ้าเป็น SketchUp 2017 นะครับให้ไปที่คำสั่ง Windows นะครับแล้วก็ Extension Manager จากนั้นคลิก Install Extension แล้วเลือกไปที่ดาวน์โหลด เราจะเห็นนะครับเป็น Shape Bender นี่บริเวณนี้คลิกแล้วก็ Open นะครับก็จบละก็จะเป็นลักษณะไอคอนอย่างนี้นะครับ Shape Bender ตัวนี้ วิธีการง่ายมากครับลองดูนะเอาละครับเริ่มจากการกด R สี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยม ในเวอร์ชัน2017นะครับเราสามารถตั้งสี่เหลี่ยมได้เลยนะครับโดยการกดซ้ายนะครับแกนเขียวขวาแกนแดงบนแกนน้ำเงินนะครับเรากดทางซ้ายครับแกนเขียวลากออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ จะได้มาผมกดสี่เหลี่ยม R บริเวณนี้นะครับ แล้วผมก็ก๊อปบริเวณนี้นะครับมา เอาไว้ตรงนี้และกดหาร 3 เห็นไหมครับเพื่อที่จะให้มันแบ่งกันเท่ากันพอดี นะครับกด Shift Shift นะครับ Shift แล้วก็คลิกขวา Erase P push pull เข้าไปนะครับให้เป็นเส้นอย่างนี้ โอเคครับแล้วก็ make group จากนั้นมาวิธีการใช้ง่ายมากครับเมื่อเราต้องการดัดโค้งมันนะครับให้เราลากเส้นนะครับ1เส้นแล้วดึงออกมา ให้มีความยาวเท่ากับเส้น ด้านนี้นะครับของชิ้นงานจากนั้นกด arc นะครับถ้าเราต้องการโค้งนะครับ arc แล้วก็ดัดออกมานิดนึงตามแกน เขียวเอาเป็นแค่ไหนเอาแค่นี้พอนะครับจากนั้นมาเรา copy ไอ้ตัวนี้ออกมาเป็นส่วนโค้ง แล้วผมก็พร้อมแล้วครับวิธีการใช้เครื่องมือง่ายมากครับ กดชิ้นงานก่อน กด Shape Bender กดเส้นตรง และกดเส้นโค้ง นะครับโดยการกดเครื่องหมายขึ้นลงนะครับเพื่อเลือกว่าอยากต้องการให้มัน alignment กับแนวไหน มองดูให้ดีนะครับต้องการแนวไหนก็เลือกเอา นะครับ โอเคไกลนิดนึงแล้วก็บริเวณนี้บริเวณนี้นี้เอานี้ เมื่อได้แล้วกด enter ครับ ก็ถือว่าเป็นอัน เสร็จสิ้นครับแต่ปัญหาต่อไปก็คือเราจะมีลักษณะของแนวนะครับที่มันสเกลซึ่งอาจจะไม่ถูกใจเราแต่ก็อย่างน้อยก็ยังช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นแต่มีบางครั้งนะครับที่บริเวณปลายด้านนี้นะครับมีปัญหา เพราะมันเกิดลักษณะของการ smooth edge นะครับให้เรานะครับกด eraser อย่างลบนะครับตัว e นะครับแล้วกด นะครับ shift พร้อม control ค้างเอาไว้ครับเพื่อ unsmooth มันนะครับคือยกเลิกการ smooth นะครับอันนี้คือวิธีลัดนะครับจำให้ดีนะครับกด shift control ค้างไว้แล้ว eraser นะครับจบเลยนะครับเรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้นนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ในการเอาไปใช้นะครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ว่าเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ สวัสดีครับ